ค่ะเดี๋ยวตอนเช้าเนาะมาให้ชมบรรยากาศ ก็ เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี ก็ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันทำความสะอาด อันนั้นก็ลุงก็นั่งทานข้าวอยู่เนาะ มีอ้วนแม่จ๋า มีพีนาที มีข้าวต้มค่ะ มีข้าวตักเอาได้เลยค่ะ ตอนเช้าก็มีข้าวต้มนะคะวันนี้ น่าจะเหมาะกับบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ นี่นะคะ ลุงก็ นี่นั่งทานข้าวอยู่ปูนไกลๆนี่เสื้อเขียวๆก็ทานข้าวอยู่กับ พี่นาทีเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี ที่มาตอนเช้า นี่นะคะบรรยากาศทั่วๆไปเนาะ วันนี้ตอนเช้าฝนลงเล็กน้อย ถึงพรำๆค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวมาจะพาไปฟังเพลงพิณแต่เช้าเนาะ นี่มีพี่เขามาเล่น ระหว่างรับประทานอาหาร เราจะไม่พูดอะไรเนาะเพราะว่าเสียงพิณมันเบาเดี๋ยวให้ แอบฟังเสียงพิณ เพราะๆจากพี่เขา ก็ <laughs> เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะก็พี่เขายังไม่ได้เล่นพิณเนาะก็ยืนคุยกับลุงอยู่นะคะอันนี้เนาะงั้นเดี๋ยวมาพาเดินชมบรรยากาศอื่นก่อนดีกว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการช่วยกันเก็บของเนาะ นี่นะคะ ก็ส่วนดอกไม้ก็ ยังสวยงามเหมือนเดิม เช้าวันนี้ก็น่าจะมีแต่เรื่องของการเก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้ที่เรา กางเอาไว้กันเมื่อวันก่อนเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้า พี่ๆเขาก็ ช่วยกันทำความสะอาดอยู่แต่ตอนนี้ก็พักทานข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ยังมี เอฟ ซี มาไหว้ปู่ตอนเช้าๆอยู่ อืม ถ่ายให้ชม บรรยากาศ สรุปว่ายังไม่ได้เก็บภาพ ปู่ตอนกลางคืน เมื่อคืนแม่ก็มีหลายคลิปอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลง อะไรเลย อืม ดูซิว่าแมวเจอใคร เดินอ้วนๆ แอบส่องแป๊บ นี่นะคะ เดินอ้วนพะโลอยู่นี่ <laughs> อย่าเข้าอย่าเพิ่งเข้าไปทัก เดี๋ยวจะโดนลูกหลงแต่เช้า นี่นะคะ ก็ยังมีบางคน เอฟ ซี บางท่านก็ยังมาตอนเช้านะคะ มาชมบรรยากาศเนาะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แมวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะไปเดินหาช่วยดูเนาะว่ามีงานอะไรให้แมวทำได้บ้าง หลังจากเมื่อกี้ก็ไปช่วยเก็บตรงเต็นท์เต็นท์พระมานะคะ เมื่อที่เมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวก็ไปเดินหาดูว่าพอจะช่วยทำอะไรได้บ้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ